สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Deaf Channel รายการดีๆ ที่จะเพิ่มพลังใจแบ่งปันให้กับทุกคนในสังคมค่ะ โดยความร่วมมือของ กสทช มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต True Vision และสมาคมคนหูหนวกแห่งประเทศไทยค่ะ
และตอนนี้นะครับเราสองคนมาที่นี่ครับ แต่ผมยังไม่รู้มาก่อนเลยนะครับ ว่าที่นี่อยู่กรุงเทพนี่เอง และที่นี่ก็คือตลาดน้ำมันคือตลาดน้ำอะไร
ตลาดน้ำ เอ๊ะ
จริงๆที่นี่ไม่มีภาษามือนะครับ
แล้วทำภาษามือยังไงคะ
แต่จริงๆแล้วนะครับ ที่นี่มีประวัติศาสตร์เรื่องเล่าความจริงมาอย่างยาวนาน
อืม
และก็นำมาทำเป็นตลาดน้ำนั่นเองครับ
อ๋อ โอเค ก็เปลี่ยนจากชื่อตลาดน้ำขวัญเรียมเป็นตลาดน้ำแห่งความรักนะคะ แล้วถ้าพูดถึงตลาดน้ำขวัญเรียมเนี่ย พี่ต้นนึกถึงอะไรคะ
อ๋อ ถ้าพูดถึงตลาดน้ำที่นี่นะครับ ตลาดน้ำขวัญเรียมนี่นะครับ นึกถึงคลองแสนแสบครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะพี่ต้น และต้นกำเนิดของตลาดน้ำแห่งนี้นะคะ ก็มาจากตำนานความรักนั่นเองค่ะ ซึ่งมีมาอย่างยาวนานทีเดียวนะคะ และก็ได้จำลองเหตุการณ์ จำลองวิถีชีวิตในสมัยนั้นนะคะ ให้เราได้เห็นกันจริงๆ แล้วก็ทำมาเหมือนมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการพายเรือขายของนะคะหรือว่าของกินต่างๆที่โอ้ยเยอะมากนะคะ
มีการพายเรือด้วยนะครับ
แล้วก็หาทานยากมากเลยค่ะในปัจจุบัน
โอ้โห เล่ามาขนาดนี้แล้วนะครับ ผมชักสนใจแล้วล่ะสิ และเชื่อว่าคุณผู้ชมเองก็อยากรู้แล้วเหมือนกันใช่ไหมครับ
อืม งั้นไปดูกันเลยค่ะ
ไปดูพร้อมกันเลยนะครับ ไปกันเลย และที่นี่นะครับจำลองบรรยากาศเหมือนสมัยก่อนเลยนะครับ ผมไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะครับสถานที่แบบนี้
ใช่แล้วล่ะค่ะพี่ต้น และตลาดน้ำแห่งความรักที่นี่นะคะ ก็เกิดขึ้นมาได้นะคะ จากแนวความคิดที่อยากจะจำลองวิถีชีวิตของชาวบ้านที่อยู่ริมน้ำนะคะ ให้คนรุ่นใหม่ได้เห็น ได้เห็นได้ก็ได้นึกถึงด้วยถึงประเพณีวิถีชีวิตของคนที่อยู่ริมน้ำค่ะ และที่สำคัญนะคะที่นี่นะคะ เด็กๆก็รู้ผู้ใหญ่คนโตๆก็รู้นะคะ นั่นก็คือตำนานความรักเกี่ยวกับขวัญและเรียมค่ะ ที่ทั้งสองนะคะได้ฆ่าตัวตายไปพร้อมกันเลย อืมเป็นเพราะว่าความรักนั่นเองค่ะ
เยี่ยมมากๆเลยนะครับน้องแหม่ม และใครที่อยากจะมาเที่ยวนะครับ อยากจะไปเที่ยวภาคเหนือภาคอีสาน
ใช่
โห ไกลเกินครับ และที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่กรุงเทพด้วยนะครับ อยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบ นี่เองครับ หรือซอยรามคำแหง หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด มาง่ายมากๆเลยนะครับ
อืม
รู้ไหมครับว่าที่นี่มีกิจกรรมต่างๆ เยอะแยะมากมายเลยนะครับ สามารถเลือกดูเลือกชมได้เลยนะครับรวมถึงการล่องเรือก็มีนะครับ สามารถเลือกทำกิจกรรมต่างๆได้ตามใจชอบเลยนะครับ และที่สำคัญขนมไทยก็มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับ
อืม <laughs> ดีเลย
มีการพายเรือจำลองวิถีชีวิตวัฒนธรรมแบบโบราณด้วยนะครับ
อ๋อ ชอบชอบมากเลยล่ะค่ะแหมวันนี้นะคะ ข้อมูลเราเป๊ะกันจริงๆนะคะ เต็มและครบและแน่นจริงๆ เออเราเรามาถามคำถามให้กับคุณผู้ชมดีกว่า ให้คุณผู้ชมได้ร่วมสนุกกันดีไหมคะ
ตลาดน้ำที่นี่รู้ไหมครับว่า
อือฮะ
ตลาดน้ำขวัญเลียมตั้งอยู่ที่คลองอะไรครับ
และตัวเลือกของเราก็มี สอง ตัวเลือกด้วยกันนะคะ ตัวเลือกที่หนึ่งนะคะคือคลองบางหลวงนะคะ และตัวเลือกที่สองนะคะก็คือคลองแสนแสบค่ะ ส่งคำตอบของคุณเป็น เอส เอ็ม เอส นะคะมาที่นี่เลยเบอร์ที่เห็นอยู่ด้านล่างนี้เลยนะคะ
เห็นแล้วใช่ไหมครับว่าไม่ยากเลย ง่ายนิดเดียวเอง อย่าลืมส่งคำตอบมาร่วมสนุกกัน ส่งมากันเยอะๆนะครับ
อืม
และเราจะมีการเฉลยรายชื่อผู้โชคดี และมีการแจกของรางวัลกันด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับ เราไปพบกับ Deaf Idol กันดีกว่าครับ
โอเค
ช่วงรู้หรือไม่ สวัสดีครับ ผมใจ ผมคือ Deaf Idol ครับ วันนี้นะครับ ผมมีตำนานและประวัติศาสตร์แห่งคุ้งน้ำคลองแสนแสบมาเล่าให้ฟังครับ เรื่องมีอยู่ว่ามีหญิงชายสองคนที่ได้ชื่อว่าขวัญและเลียม เขาเป็นคู่รักที่รักกันมาก แต่ครอบครัวของทั้งสองฝ่ายไม่ยอมรับในความรักของเขานะครับ จนกระทั่งตอนจบตอนสุดท้ายนี้นะครับ ผู้ชายก็ได้ใช้มีดแทงตัวเองตาย และเมื่อผู้หญิงมาเห็นก็เลยตายตาม ตายไปพร้อมกันเลยนะครับ ด้วยคมมีดและประวัติศาสตร์นั้นยังคงถูกเล่าขานมาจนถึงปัจจุบันนี้ครับ และคลองแห่งนี้นะครับ ปัจจุบันได้มีการรังสรรค์เป็นตลาดน้ำแล้วนะครับ และตลาดน้ำแห่งนี้ก็ยังจดจำเรื่องราวของความรักไว้เช่นเคยครับ ไปดูกันเลยครับ
ร้องไห้ทำไม
อ้าวพี่ต้น แหม่มกำลังซาบซึ้งกับความรักของพี่ขวัญแล้วก็พี่เลียมอยู่นะสิรู้หรือเปล่าว่าความรักของพี่เขานะมีตำนานยาวนานยาวนานจนถึงเจ็ดสิบแปดปีเลย เศร้า
อ๋อ รู้รู้ นี่เป็นความรักที่น่าจดจำของทั้งสองคนเลยใช่ไหม
ใช่
อย่าเศร้าไปเลย
แต่ มาเรามาที่นี่แล้วนะที่เนี่ยขึ้นชื่อมากเลยเรื่องของกินเนี่ยโหเยอะมากเลยป่ะพี่เราไปกินข้าวกันป่ะเราหา
เออเออเดี๋ยวก่อนแหม่ม
ฮะ
แล้วทำไมเปลี่ยนอารมณ์เร็วจังเลย เมื่อกี้ยังร้องไห้อยู่ แต่ตอนนี้สดใสร่าเริงแล้ว
ใช่
หรือเป็นเพราะว่าที่นี่มีของกินชื่อดังใช่ไหม แล้วรู้ไหมครับว่าที่นี่มีก๋วยจั๊บเวียดนามด้วยนะครับ
โอ้
ของแม่พลอย
แม่พลอย รู้จักรู้จัก
แล้วก็เป็นก๋วยเตี๋ยวที่โบราณมากๆเลยนะครับ เป็นของสุโขทัย
อืม อ๋อ
แล้วก็จะใส่หมูสับเข้าไปทำเป็นไส้นะครับ
ใช่ใช่
กลิ่นนี่หอมหวนชวนรับประทานมาก
กินเข้าปากเลยดีกว่า
แต่ว่าต้องข้ามไปฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งวัดบางเพ็งเหนือ แล้วก็เราจะไปร้านนี้กันนะครับ
อืม
น่ากินมาก เพราะเป็นของสุโขทัยเลยทีเดียว
อืม
เนื้อแป้งเนี่ยก็จะนุ่ม ไส้นี่ก็อร่อย ใส่ผักเข้าไปรสชาตินี่เลิศมากเลย
โอ้
อยากกินแล้วใช่ไหมล่ะ
อืม yes ดีใจจังเลย
อยากไปมากขนาดนั้นเลยเหรอครับ
แน่นอนโหรอมานานแล้วนะคะว่าเมื่อไหร่เนี่ยเราจะได้ไปเออชิมของกินนู่นนี่กันอะไรอย่างนี้
อ๋อ
ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงแล้วมีวันนี้สักที
โอเค อยากกินแล้วใช่ไหมครับ งั้นเราไปกันเลยดีกว่า
งั้นเราไปกินกันดีกว่าค่ะคุณผู้ชมไปเลยค่ะรอไม่ไหวแล้วค่ะ
โห เจ๋งมากเลยนะครับ
โห
เดี๋ยวเดี๋ยว นี่คือร้านชื่อดังเลยใช่ไหม
นี่ไง
บอกแล้วว่านี่แหละ
เอาเลย เอาเลย เอาเลย
นี่มีหมูสับด้วยนะ ขอบอก
เอ่อ ก๋วยเตี๋ยวพะร่วงที่หนึ่งนะคะ แล้วของพี่ผู้ชายขอเป็นก๋วยเตี๋ยวอันนี้ค่ะที่หนึ่งค่ะ เดี๋ยวทานข้างในเลย
นี่นะครับ เป็นถ้วยแบบนี้เลยนะครับ
เดี๋ยวเราไปกินกันดีกว่าค่ะ และที่ตลาดน้ำขวัญเรียมแห่งนี้นะคะ ก็มีลิฟท์ที่จะช่วยให้กับผู้พิการที่มาท่องเที่ยวที่นี่นะคะ ได้อำนวยความสะดวกให้มาเที่ยวกันได้อย่างเท่าเทียมกันเลยค่ะ
แล้วสำหรับคนพิการที่มาที่นี่นะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องการเดินชมเลยนะครับ เพราะมีสิ่งอำนวยความสะดวกให้พร้อมเลยครับ
ใช่แล้ว ถูกต้องค่ะ งั้นเราไปเที่ยวกันเลยกันต่อเลยดีกว่าไป และร้านนี้นะคะก็คือร้านทอดมัน ทอดมันปลากรายนะคะ ซึ่งมีเนื้อปลาอย่างเดียวเลย แป้งนี้ไม่มีเลยเป็นปลาร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ร้อยเปอร์เซ็นต์ อืม
นี่นะครับ ก็เป็นอาหารเวียดนามครับ แล้วก็มีหมูยอด้วย ที่ใส่ลงไปผสมผสานกันในถ้วยนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอลองชิมเลยนะครับโอ้โห อร่อยมากๆเลยนะครับ น้องแหม่ม ตอนนี้พี่รู้สึกว่าพี่กินอะไรไม่ลงแล้วนะน้องแหม่มยังหิวอยู่อีกเหรอครับ
กินอยาก ยังอยากจะกิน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 อย่างอื่นอีกอ่ะ
โอ้ย พอแล้วพอแล้ว
อ๋อ
รู้ไหม Deaf Idol เขาบอกให้เราพอแค่นี้
อืมกินอีกไม่ได้หรออยากกินอีกอ่ะอ๋อเอา
แล้วยังจะกินอะไรอีกล่ะ พอแล้วพอแล้วตอนนี้เราไปพบกับ
ขอ
Deaf Idol กันดีกว่าครับ
โอเค ดูกันเลยค่ะ
ช่วงนี้มีคำตอบ ตอนนี้นะครับผมอยากจะเอาใจทั้งน้องแหม่มและพี่ต้นเลยนะครับเพราะผมรู้มาว่าน้องแหม่มนี่ชอบทานมากอย่างแรกที่เราจะให้ไปทำในวันนี้ก็คือหาโรตียักษ์ให้เจอครับและอย่างที่สองนะครับ ร้านข้าวแช่ครับอย่างที่สามนะครับให้หาอะไรดีนะเป็นเครื่องปั้นจิ๋วดีกว่าครับเป็นเครื่องปั้นที่มีการจำลองให้มีขนาดเล็กนะครับให้หาทั้งสามอย่างนี้ให้เจอทำได้ใช่ไหมครับถ้างั้นไปดูกันเลยครับ
ให้หาของกินอีกแล้วเหรอ
เย้ พี่เดฟไอดอลแบบรู้ใจจังเลยชอบชอบ
พอแล้วน้องแหม่ม ตอนนี้ไม่ไหวจริงๆแล้วนะน้องแหม่ม อิ่มมากๆเลยท้องจะแตกแล้วนะ
โอ้ยอิ่มอะไร พร้อมอยู่เลยไปกินกันเร็วไปไปรีบรีบรีบไปตามหากับของกินเอ้ย ไปตามหาร้านกันไปไป
โอเคโอเค ไปก็ไป นี่ไงเจอแล้ว
อืม ไม่ใช่ มันต้องเป็นโรตีอันนี้มันโรตีสายไหมใช
อ๋อโรตีสาย่ไหม
อันนี้มันต้องเป็นโรตีอันใหญ่อันนี้ อันนี้เล็กนิดเดียว
โอเค โอเค หาใหม่แล้วกัน
ผิดแล้วหาใหม่เลยไป
แล้วนี่อะไรครับน้องแหม่ม
อ๋อ ใช่จริงๆด้วยอันนี้โรตียักษ์หรือเปล่าคะ ใช
อันละเท่าไหร่ครับ
่ใช่เท่าไหร่คะเนี่ย สองชิ้นห้าสิบบาทอืม
สองอันห้าสิบบาทเองนะครับ
งั้นเอาสองชิ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่
คุณผู้ชมทราบไหมครับ ว่าโรตีอันนี้แตกต่างจากปกติอย่างไร หรือว่าพิเศษอย่างไร
อืมมีความพิเศษยังไง
ก็คือว่าเป็นการตีโรตีให้ขยายใหญ่ขึ้นนั่นเองครับ
ใช่
เวลาเรากินเราก็จะอิ่มภายในอันเดียวเลยครับ กินอีกแล้วเหรอน้องแหม่ม โหคุณพระ พอแล้วนะครับ ผมไม่ไหวแล้ว น้องแหม่มกินคนเดียวเลยนะ เราไปเดินหากันต่อเลยดีกว่าครับ
อร่อยอ่ะ เดี๋ยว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  พี่ต้นหาอะไรคะ
ก็หาเครื่องปั้นจิ๋วไง
เครื่องปั้นจิ๋วเหรอ
มัวแต่กินอยู่นั่นแหละ ช่วยกันหาหน่อยสิน้องแหม่ม
อ๋อเดี๋ยวช่วยหาก็ได้เอา แล้วมันจะต้องหาอย่างนี้จริงๆเหรอเนี่ย อันนี้ไหม
อันนี้เหรอ เอาเลยเลย
สิบบาทสิบบาท
พี่มีนี่ไง จะได้จบทีเดียว
จบไปเลยทีเดียว ชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์เลย
นี่ไงเจอแล้ว
ไอ้ อ้าวไม่ใช่ถ้วยนี่
มั่นเลยมั่นเลย
ให้แฟนพี่เลย เออมั่นตัวเองดี <laughs> ดีด้วย
มั่นตัวเองแล้วกัน
โหนี่ไงเจอแล้วค่ะคุณผู้ชมคะ และนี่ก็คือเครื่องปั้นดินเผาจิ๋วนั่นเองค่ะ ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยนะคะบ้านเราเนี่ยก็ยังไม่ได้มีหม้อสเตนเลสนะคะที่เป็นแบบเอาไว้หุงต้มมาเนาะเราก็จะใช้เครื่องปั้นดินเผาเนี่ยแหละค่ะใช้ในการหุงต้มหุงต้มต่างๆหรือทำกับข้าวนะคะแต่ณปัจจุบันนี้นะคะก็จะใช้วางตกแต่งบ้านให้ดูแบบน่ารักให้ดูสวยงามนั่นเองค่ะ
ให้ดูสวยงามนั่นเองครับ
เยี่ยมไปเลย
เยี่ยมมากๆเลยนะครับ
น่ารักมากด้วย อ๋อเจอแล้วนี่ไงข้าวแช่
ข้าวแช่
ไปกินกันเลยดีกว่า ค่ะขอบคุณค่ะ และนี่นะคะก็คือข้าวแช่ค่ะก็เป็นร้านสุดท้ายแล้วนะคะที่เราหาเจอนะคะ แหมอร่อยเนอะ กินซะหมดเลยพี่ต้น สำหรับข้าวแช่เนี่ยนะคะประวัติความเป็นมานี่ก็ยาวนานมากเลยค่ะเพราะว่าชาวมอญเนี่ยเป็นคนนำเอาข้าวแช่เนี่ยเข้ามากินในประเทศไทยนะคะพอคนไทยเห็นปุ๊บ ชอบเลยอร่อยเลยก็เลยเอามาทำกินกันค่ะแล้วก็พัฒนาไปจนเป็นข้าวแช่อย่างที่ทุกๆท่านเห็นในวันนี้แล้วค่ะสำหรับข้าวแช่เนี่ยนะคะกินกันตอนไหนทราบไหมคะ ข้าวแช่เนี่ยกินตอนหิวค่ะ <laughs> ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่สำหรับข้าวแช่เนี่ยนะคะเขาก็จะกินกันตอนวันสงกรานต์วันสาดน้ำนะคะเป็นเพราะว่ามันร้อนนั่นเองเพราะในข้าวแช่เนี่ยนะคะเขาก็จะมีน้ำแข็งแล้วก็เอ่อจะมีจะมีน้ำเนี่ยนะคะลอยดอกไม้ต่างๆทำให้มีกลิ่นหอมมากก็กินแล้วชื่นใจค่ะ
ใช่ครับวันสงกรานต์ ใช่แล้วล่ะครับ
อืมอร่อยไหม
อร่อยมากเลยครับ งั้นขอกินต่อเลยแล้วกันนะครับ
อร่อยเลิศเลยค่ะกินไปหลายถ้วยแล้วเรากินกันต่อดีกว่า
ช่วงภาษามือน่ารู้ เป็นอย่างไรบ้างครับ ทั้งพี่ต้นและน้องแหม่ม หาของกินกันใหญ่เลย อิ่มจนพุงกางแล้วนะครับ ตอนนี้อิ่มหมีพีมันกันใหญ่เลย และวันนี้นะครับ ผมมีคำศัพท์ภาษามือมาสอนอีกเช่นเคยครับ สนใจกันแล้วใช่ไหมครับ ถ้าสนใจแล้ววันนี้ผมขอมาสอนคำว่า กิน ทำตามผมอีกครั้งนะครับ กิน และผมก็มีประโยคภาษามือง่ายๆมาสอนด้วยนะครับ ดูผมนะครับ ฉันกินข้าว อีกครั้งนะครับ ฉันกินข้าว เป็นอย่างไรกันบ้างครับ ฝึกภาษามือบ่อยๆและตั้งใจก็จะสามารถทำได้แล้วนะครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะเราสองคนก็ล่องเรือชมวิถีชีวิตของชาวบ้านที่อยู่ริมน้ำนะคะริมฝั่งคลองที่คลองแสนแสบแห่งนี้ค่ะ
และนี่ก็คือริมสองฝั่งคลองที่ชื่อว่าคลองแสนแสบนั่นเองครับ ซึ่งผมได้บอกคุณผู้ชมไปแล้วนะครับ และตอนนี้เราอยู่บนคลองแล้ว ที่เป็นที่ตั้งของตลาดน้ำขวัญเลียมครับ
ใช่ค่ะ เรียกว่าพักเหนื่อยนะคะจากการเดินช้อปปิ้งจากการกินนะคะมานั่งสบายๆอยู่บนเรือกันบ้างค่ะ
ได้กลิ่นน้ำคลองแล้วนะครับ
ชื่น
เป็นอย่างไรบ้างครับน้องแหม่ม มาเที่ยวที่นี่ก็ได้กินกินอย่างเดียวชอบไห้ม
โอ ยบอกได้คำเดียวเลยนะคะพี่ต้นฟินเวอร์เลยมีความสุขสุดๆเลยค่ะเพราะว่าของกินนะเยอะแยะมีต่างๆนานามากมายนั่งกินนั่งชิมไปอิ่มเลยชอบ
อร่อยใช่ไหม
อ่ะแล้วพี่ต้นน่ะชอบอะไรเป็นพิเศษคะมีอะไรบ้าง
สำหรับพี่เหรอ ของต่างๆมันก็เหมือนกันหมด แต่สิ่งที่ชอบและประทับใจที่สุดคือวิถีชีวิตวัฒนธรรม ความสามัคคีของชุมชนนี้ อ้าวอ้าว
อะ อะไรพี่
เอาออก อันนี้คนกินไม่ได้
เอากินได้อ่ะ
เขาเอาให้ปลากินเดี๋ยวตีตายเลย
อ่ะ
เดี๋ยวก่อนสิ นี่กำลังเล่าอยู่
อ๋อ
ดูก่อนโอเค
เอาเหรอโอ้ตกใจเกือบลืมเลย
เอาวางไว้ดูก่อนดูก่อน
อร่อยนะ
รอก่อนรอก่อน
โอเคโอเคงั้นตอนนี้นะคะเราก็ถึงเวลาเฉลยคำถามที่เราคำถามที่เราถามกันไปแล้วนะคะว่าว่าอะไร
ตลาดน้ำขวัญเลียมตั้งอยู่ที่คลองอะไร
อืมและคำคำตอบนะคะที่ถูกต้องก็คือ ข้อที่สองค่ะคลองแสนแสบนะคะ อกพี่กลัดน้องพี่มองดะคลองแสนแสบฮะ
ร้องเพลงอะไร
ก็นี่ไงขวัญขวัญเลียมไงร้องเพลงไง เลียมเรือทนแล้วนั่น ขวัญ ของเลียม ฮะ
พอแล้วพอแล้วเป็นอะไรน้องแหม่มเป็นอะไร ตอนนี้นะครับคุณผู้ชมเวลาหมดลงแล้ว
อ่า อืมหมดแล้วนะคะอืมเสียดายจังเดี๋ยวเสร็จจากตรงนี้แล้วเราไปเดินเที่ยวกันต่อดีไหม
ได้ได้จบรายการแล้วเราไปเดินเที่ยวกันต่อโอเคไหม วันนี้นะครับเวลาได้หมดลงแล้วพบกับเราสองคนได้ใหม่ ทุกวันเสาร์เวลา แปดนาฬิกาถึง แปดนาฬิกาสามสิบนาที
ค่ะ
ทางช่อง ที เอ็น เอ็น สอง True Vision เอช ดี หนึ่งร้อยหกสิบสอง และ เอส ดี แปดสิบห้า ครับ และใครอยากรับชมย้อนหลังสามารถรับชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท thaideaftv ดอท คอมครับ
ค่ะ สัปดาห์หน้านะคะเราสองคนจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างนะคะต้องอย่าลืมติดตามชมกันนะคะและสำหรับวันนี้เวลาเวลาของเราสองคนก็หมดลงแล้วค่ะพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ